ว่าจะไปดูลุงนะคะ จับปลากระดี่กันนะคะ
ใช่ค่ะนี่คือบ่อที่เราจะจับใช่ไหมครับลูก นี่ครับ อันนี้อันนี้เยอะมาก
นั่นแหละดูเอา
อ้าวมีฉลากด้วย
พี่ฉลาดด้วยนี่ตาอีสานเรียกปลาตอง
อืม
อย่าลืมกดตามช่องพี่ลิกับน้องฮาวินด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายว่าจะไปดูลุงนะคะ จับปลากระดี่กันนะคะ
ใช่ค่ะนี่คือบ่อที่เราจะจับใช่ไหมครับลูก นี่ลิกก็ชี้ไปเพื่อนดู นี่ค่ะ อันนี้บ่อเลี้ยงธรรมชาตินะครับ ข้างๆ
ขอเลี้ยงธรรมชาติมันต้องใหญ่
ใช่ครับอยู่ข้างเล้าหมูเรานะครับ ใช่ไหมครับทาวิน อืมไม่เคยเห็น อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับ
เนี่ย
วิธีดักปลากระดี่ฮะ
อ่า
อ่าเอาเลยครับเดี๋ยวลุงเข้าไปให้ดูครับสาธิตให้ดู
โน่นไปลงไปโน่นใครอยู่คัดอยู่โน่น
อ่า วิธีดักปลากระดี่นะครับ ปลาตัวเล็กได้หมดใช่ไหมลุง ปลาตัวเล็กก็ได้หมดใช่ไหมให้เป็นปลา
มันอยู่ที่คัด
อืม
อ๋อมันอยู่ที่คัดไม่ใช่จับตรงนี้ อันนี้เดี๋ยวไปเอาคัด
อ๋อ
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวอยู่ที่บ้านนี้ไม่เป็นไรผมทำเสร็จแล้ว
อันนี้ที่ใส่ อันนี้คือที่ใส่ใช่ไหม
อันนี้นี่ขมวง
ข้าวหมวง
เออ
โอ้โห
ของของ
โหตัวใหญ่แท้เนอะ
อันนี้ปลากระดี
อันนี้กระดี่หม้อหรือกระดี่นางฟ้า
ถ้า ไม่รู้กระดียังไงเนี่ยมัน
เฮ้ยมันสวยแท้เนอะ
นะนั่นแหละ
ขอจับหน่อยครับ
เออ
อื้อหือนี่ครับเราวางนู่นเลยนะตั้งแต่แต่นู้นดักมาถึงตรงนี้เลย
เออนี่แหละมันมีเขาเอาทุกวันก็ได้ไง
มันเยอะจริงเนอะ
นี่แหละมันก็อยู่อย่างนี้แหละก็ใส่อย่างเงี้ยไอ้เขาหากินแต่ตัวใหญ่ผมก็กินแต่ปลากระดี่นี่แหละ
อ๋อ โอ้โห ใหญ่มากเลยลุง
เนี่ย
เยอะจริงๆ ไม่เคย
เอาแค่กิน
อืม
ผมก็ได้ไปแล้วตอนกลางวันแต่ทำไว้แล้ว ไม่เป็นไรไปเอานุ่นเลยที่ทำเสร็จอะตัดหัวตัดอะไรเรียบร้อย
ครับ ดีไม่ เดี๋ยวเอาไปทอดนะ
เออไปคลุกเอา ไปเราผสมเอาเอาพวกรสลงรสดีใส่หรืออะไรกัน
อืม
คลุกคลุกแล้วก็ทอด
ทอดกรอบ
อ่าอร่อย ผมไปก้อยใส่มดแดงตัวผมอะ
อืมมี
สับๆแล้วก็ใส่มดแดง
เนี่ยเขาใจกินนะดูเนี่ยเอานี่มาลอยเนี่ย <laughs> อันนี้มันลอยน้ำอ๋อใส่โฟมนี่ดัดแปลงเองฮะ
เออแต่ผมแต่แปลงเอง
ดัดแปลงเองนะเนี่ย
เออนี่ละหน่อยถ้าหน่อยนั่นนะก็อย่างนั้นแหละเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ดูครับ เยอะไม่เยอะ เหมือนจะหน่อยแต่มันเยอะแล้ว
ถ้าเอาเยอะไม่ไหว
อืม
เยอะมันก็กินไม่ไหว ต้องเอาวันละนิดละหน่อยไป
อืม
ไม่ใช่อะถ้าอย่างนั้นก็เอามาปากสองสามปากเนี่ยแป๊บเดียว
โอ้โห
ปวดไม่ไหวอ่ะ
เต็ม ครับ นี่ครับ อันนี้ อันนี้เยอะมาก
นั่นแหละดูเอา
นี่ดักตอนกันเที่ยงใช่ไหมครับ
เนี่ยตอนเที่ยงเนี่ยผมกับ
ตอนเที่ยงแล้วพอตอนเย็นเลิกงานห้าโมงเย็น
ตอนเย็นก็มาเอา อ่า
อืมไม่ทัน
ครับ ถ้าเอาตอนเช้าเราก็มาก็เอา ถ้าไม่มีไข่เราก็เอาถั่วลิสงเนี่ย เอาถั่วลิสงแล้วก็คั่วให้นะหอมๆแล้วก็มาตำตำตำที่นี่ใส่กันเนี่ยมันจะเหมือนไข่มดแดง
อืม
อยู่เที่ยงเป็นก็ติดอย่างนี้แหละ
พอดักช่วงเที่ยงพอช่วงเย็นก็ต้องรีบ
นี่แหละมันต้อง
ต้องรีบปลดนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะตาย
น่าถ้าถ้านะเออนั่นน่ะถ้าไว้นานมันก็ตายไม่มันจะไม่อร่อย
นี่นี่ อืม
มันจะตัวขาวตัวไหนมันตัวก่อนที่มันตายมันจะขาวตัวมัน
ครับ อืม
ถ้าอย่างนี้มันก็ดิ้นปั๊บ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 อยู่อย่างนี้แหละเนี่ยเห็นไหมอ่ะ
ว่าส่วนใหญ่จะเป็นปลากระดี่
แล้วก็ดีอย่างเดียวแล้วมองเนี้ยคัดอย่างเงี้ย
อ๋อ ถ้าเกิด ไอตัวตัวหมองเนี่ยนะ
อ่า เนี่ยจากปลากระดี่ และถ้าติดมันก็มีปลาขาวไอ้ปลาขาวไอ้
มันดูที่ความห่างฮะ
อ่าใช่ใช่
ดูดูที่
ถ้าตัวใหญ่เขาก็ต้องเอาดังห่างกว่านี้อีก
อ๋อ
เออ
ก็ต้องดูว่าว่าใช้แบบไหนล่อมันอืม
อ่า อย่างนี้แหละปลากระดี่ถ้าปลาดิ้นพุบพับพุบพับนั่นน่ะเออเนี่ยพอดีแล้วมั้ง
อืม เฮ้ยไอ้นั่นนี่ตัวหนึ่งไงลุง
เออ
นี่ไงนี่ตัวหนึ่งครับ
ผมไม่รู้ ตอนรู้ผมก็เอาไปให้แล้ว ผมนึกว่าไม่กิน
โอ้ยตรงนี้เต็มเลยลุงไม่ได้สามสี่ตัว
เออ เนี่ย
โอ้โห
เนี่ยนี่เยอะเหมือนกันเนี่ย
นี่ต้อง
เนี่ยมันยังสดๆอยู่เลยเนี่ย
นี่นี่นี่ เนี่ยเนี่ย
อ่า
อื้อหือปลาส้ม
อ่า
โอเค แฟนทำเป็นชอบด้วย เอาไปทำปลาส้มเรือ แล้วก็ไปทอดด้วย
เนี่ยทำปลาส้มอร่อย
อืม
ปลากระดี่นี่ทำปลาส้มอร่อย ที่ผมทำไว้ตัดตัดหัวตัดหางแล้วก็ คือเอาไปแล้วจะไป แช่น้ำไอ้ซาวข้าวอ่ะอืมไว้แล้วก็เราก็ เนี่ย พออย่างนี้
อือหือเดี๋ยวเราไปดูข้างบนนะว่าได้เยอะไม่เยอะ
นี่ดูนี่ก็ได้มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก
อ่าดูตรง อือหือ ไม่เยอะเท่าไหร่ก็ได้เป็นโลกันเลย
เออ วันนั้นอะผมมาลงกันสองอะปากอะเต็มเต็มเนี่ย
โอ้โหกินไม่ทันเลย อืม
บอกไม่ไหวแล้วเนี่ย
วาง
ตอนเช้าต้องมาดู
อ๋อถ้าเกิดติดติดตอน
ต้องวางตอนคืน
ถ้าเราวางตอนคืนตอนเช้านี่เรียกปลาขาว
เออเขาเรียกถ้าคนอีสานเรียกปลาขาวควยลาม
อืม
เออ หรือปลากระบอกอย่างนั้น
อ๋ออือหืออ้าวมีฉลากด้วย
<laughs> พี่ฉลาดด้วยนี่แต่อีสานเรียกปลาตอง
อืมไม่จะสมบูรณ์นี่ลุงเนอะแต่ละตัวเนอะ
อ้าวแต่ละตัวสมบูรณ์ดี
เนอะ
อืม
นี่ธรรมชาติหมดเลยเนี่ย
ธรรมชาติอย่างนั้นเลย กินแบบไม่มีอะไรเลี้ยงเลยเลย
ส้ม
ส้มปลากระดี่กันนะคะ
ธรรมชาติ
ครับ คนที่ทำก็คือเชฟแม่นะครับ แม่ไอซ์ครับ
แม่ไป let's go to the shade let's go to the
ครับเราจะต้องเอาปลากระดี่ที่เราทำการเอาเกล็ดออก แล้วก็เอาตัดหัวนะ
ตัดหัวออกหมดเลย
ครับ
เอามาล้างน้ำเกลือนะคะ
ล้างน้ำเกลือครับ เพื่อดับกลิ่นคาวนะ
ช่วยกัน
ในการทำส้มปลากระดี่อ่า ต่อไปครับ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็ต้องมี ข้าว
อันนี้เราเอาข้าวสวยมาทำนะคะ
ใช้ข้าวสวยทำนะ แล้วก็กระเทียมครับ กระเทียมเนี่ยใช้กระเทียมตำนะ กระเทียมตำนี่นี่
เดี๋ยวพี่โน้ตช่วยกันตาม
นี่ครับอลิกาทาวินเป็นเป็นเชฟนะครับ ผมนี่นี่สองพี่น้องตำนะครับ
ลูกแม่ค่ะ แล้วก็ลูก
ตอนการล้างปลากระดี่นะครับ จะต้องมีการบีบน้ำออกเลยนะนี่ครับบีบที่ตัวมันนะไล่น้ำออกนะ แช่น้ำเกลือก่อนนะครับ ดับคาวเสร็จทำทีละตัวนะครับทำทีละตัวให้สะอาดเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำนะครับ ว่าทำปลาส้มนี่ทำกันยังไง การทำนะครับนี่การทำส้ม
ปลาเราประมาณสองโลได้
สองโลครับ
ช้อนหนึ่ง
ช้อนหนึ่งนะครับ นี่เกลือใช่ไหมครับ
เกลือ
เกลือช้อนหนึ่งอ่าตามด้วยน้ำตาล
นิดหนึ่ง
นิดนึงครับ
กะเอาเด้อเอากินชูรส
ชูรสครับ
ช้อนหนึ่ง
ช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะนะ แล้วก็มาคนคลุกกันให้ให้ทั่วนะ
คนหนึ่ง
การเอาปลากระดี่ที่เรานะครับ มาคลุกกับเครื่องที่เราเตรียมไว้นะปลาส้มนี่คือทำแล้วมันจะให้ออกรสเปรี้ยวๆใช่ไหมครับ ให้ออกรสเปรี้ยวนิดนึง ก็เลยเรียกว่าปลาส้มนะ เสร็จแล้วเราก็เอามาทำการคนให้มันทั่ว
ไม่ต้องเอามือนะก้างเยอะ
คลุกเคล้าให้ทั่วนะ เวลาทำส้มปลานะครับ เราจะต้องใส่กล่องนะ แล้วก็ปิดฝาไว้ประมาณ 2-3 วันนะ ถ้าไม่มีรสเปรี้ยวแล้วเอาไปทอดกินจะอร่อยมากครับ จะทำปลากระดี่ทอดนะ นี่คือเอาแบบธรรมชาติเลยนะ
ชิมทอดชิม
ทอดแล้วชิมเลย ไม่ต้องทำแบบส้มปลานะคือกินแบบทอดๆเลย
ไม่เดือดมาก
ไอ้นี่คือกินได้ทั้งก้างนะ แค่ถอดเกล็ดออกมาตัดหัวออกนะ มันจะกรอบกรอบกรุบกรุบทอดพอเหลืองกรอบนิดนึงนะครับ น้ำมันเดือดๆครับ แป๊บเดียวอันนี้เรากลับด้านแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้มันสุกทั่วนะ ทั้งสองด้านให้มันสีเหลืองออกมากรอบๆดูน่ากินนะ เมนูนี้ชื่อเมนูปลากระดี่ทอดนะครับ ได้พอเหลืองอย่างนี้นะ นี่กรอบๆเลยไงอ่าเรียบร้อยแล้วครับ เหลืองกำลังน่ากินเลยนี่ใส่กระดาษซับน้ำมันนิดนึงนะ
ว้าวโหน่ากินมาก